สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan ค่ะ อยู่บ้านสวนเนี่ยจ้ะเนาะอากาศดีดีลมพัดเย็นๆมีแฮงมีแฮงค่ะ เพื่อนๆก็สบายดีกันทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ อันเสียงรถแทรกเตอร์เพิ่นตัดหญ้าค่ะ อ้ายเขยเพิ่นตัดหญ้ามันขึ้น ตัดได้หลายมื้อแล้วเด้อค่ะยังบ่แล้ว เพราะว่าบ่แม่นตัดหมดมื้อเนาะค่ะเนาะมันอากาศร้อนก็ต้องพักเครื่องว่างั้นเถอะค่ะ ได้ยินเสียงตืดๆนี่ก็เสียงอันรถไถค่ะรถแทรกเตอร์รถไถ มากินกาแฟนำเอื้อยนะค่ะเด้อ กาแฟหอมๆเนาะค่ะเนาะที่บ้านสวนอากาศลมพัดเย็นๆว่างั้นเถอะปะโอ้ยชื่นใจค่ะมีแฮงกินกาแฟกับเตยค่ะ กล้วยน้ำว้าเนาะค่ะเนาะจากสวนเนาะจ้ะเด้อสุกเป็นเครือค่ะหลายเครือเลย กินแล้วก็สบายท้องเลยค่ะอ๊ะๆๆพู้นน่ะ เกือบตกเว้าหลายห้อยอยู่เป็นเครือเลยค่ะนี่ สุกอยู่นำกอก็มีถ้ามันสุกหลายก็ต้องได้ตากเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันกินบ่ทันเพิ่นก็ขายเท่าละหวีละยี่สิบค่ะทางบ้านเอื้อยเนี่ยคนก็ปลูกหลายเนาะค่ะเนาะหวีละยี่งามงามค่ะเบิ่งเนื้อกล้วยอืมออกเหลืองๆซะมีแฮงมีแฮงหอมๆอืมไม่มีสารเคมีเนาะค่ะเนาะปลอดสาร ธรรมชาติแท้ๆเลย อืมครับตามด้วยกาแฟเนาะค่ะเนาะ หน้าเห็นไอ้ตุ๊กตานี่มันเป็นอันถนนดินแดงอยู่เลยค่ะ ที่จริงได้เป็นถนนคอนกรีตแล้วค่ะ ทางเทศบาลนั้นตำบลเพิ่นก็มีโครงการมาหลายปีเนาะค่ะเนาะ เธอเอ้ยก็ยับหัวเข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามที่เขตที่เพิ่นมาวัดปีก่อน ยับหัวเข้ามาก็ปีนี้เพิ่นเทคอนกรีต วันนี้เพื่อนบ้านข้างสวนเอ้ยนี่ข้างเหือนเอ้ยนี่เพิ่นบ่ยอม บ่ยอมเฮอขี้ดินค่ะ ข้างทาง มันเป็นไหล่ทาง คนมันก็ยอมหมดล่ะค่ะ แล้วมีอยู่สองเจ้าที่เพิ่นบ่ยอม บ่ยอมเลยเด้อค่ะ มีการฟ้องร้องทางศาล ทางศาลเพิ่นก็เลยเอาอันป้ายมาปักคือว่าห้ามบุกรุกพื้นที่ส่วนบุคคล คนเพิ่นก็เพื่อนบ้านเพิ่นก็บ่พอใจเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าความเจริญมาฮอด แล้วก็อีกสองคนที่มาทวงความเจริญว่ากันตรงๆเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็ได้ยินแต่เพิ่นไซดอกค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นความจริง เพราะว่าอันทางเส้นหน้าเฮือนเอ้ยนี่เพิ่นก็ยกเลิกไป ยกเลิกไปเลยค่ะ เพิ่นเลยเอาอันงบประมาณนั้นไปอันซื้อทางอันถนนสายอื่น ก็น่าเสียดายเด้อค่ะ วันนี้ถนนอันรถแล่นก็เพราะมันเป็นถนนดินแดงเนาะค่ะเนาะ ควันกึบแล้วค่ะหน้าแล้งนี่ค่ะฝุ่น วันนี้คนที่เพิ่นอันที่เพิ่นบ่บ่เห็นด้วยนี่เพิ่นเพิ่นบ่ได้อยู่นี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นมันเป็นสวนกอไม้สัก กับอีกที่หนึ่งมันเป็นที่นา แค่รถมาอันระหว่างฟุตนึงเลยค่ะ ทางนาไหลเบี่ยงทางเพิ่นก็บ่ได้เอาหลายทางรัฐบาล ว่างฟุตฟุตเนี่ยค่ะ เอ้ยแต่ว่าเอ้ยยับเข้ามาเลิกเลยเออเพิ่น เพราะว่าเฮาเฮ็ดแต่บ่ได้เนาะค่ะเนาะนำไหลทาง ถ้าว่าความเจริญมาฮอดก็ต้องช่วยกันแม่นบ่คะ ถ้าว่าเพิ่นลาดถนนคอนกรีตแล้วมันก็บ่มีฝุ่นแม่นบ่คะ บ่มีฝุ่นบัดช่วงหน้าฝนหน้าแต่ก็ขี่มอเตอร์ซอกเตอร์ไซค์ขี่รถขี่เตอก็สะดวกเนาะค่ะเนาะ ไฟนี่มาฮอดแต่ละหึกแล้วค่ะ เป็นสิบๆปีแล้ว เอ้ยก็ว่าปีนี้เอ้ยก็หน้าทางเฮือนเอ้ยนี่น่ะได้ถนนคอนกรีตบ่ได้ค่ะ เอ้ยมาฮอดทางเพิ่นยกเลิกไปหมดละ เพิ่นอันทางอันเทศบาลตำบลเพิ่นเอาไปอันซื้อสายอื่นแล้ว บัดนี้ก็อีกยาวนานเพิ่นบอก ก็น่าเสียดายเนาะค่ะเนาะถ้าพูดตรงๆแล้วก็ได้ จักน่ะไปเสียดายไอ้เตอเอ้ยอันตามความรู้สึกของเอ้ยตุ๊กตา ดินแค่ ไล่ทางอันแค่ฟุตนึงค่ะ ฟุตนึงมันก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนี่ ศอกนี่ค่ะศอกนี่ฟุตนึงของเฮาแค่นั้นแหละค่ะที่เพิ่นเอาเพิ่นบ่ได้แม่นเอาไปเป็นเม็ดสองเม็ดบ่ บ่เฮอค่ะ เอ้ยก็งงคือกัน บัดนี้ทางเพื่อนบ้านนั้นเขาเพิ่นก็ลงอัน Facebook เนาะค่ะเนาะมีการ เว้าอัน เสียดสีกันเด้อค่ะบัดนี้ทางที่ว่าเพิ่นเบอก็ มีการโมโหนะไปตามอัน ว่าผู้เหลือไปลง Facebook แด่นะไปตามอัน ฟ้องร้องค่ะก็เป็นเรื่องใหญ่โตอยู่เด้อค่ะยังบ่เซาเดี๋ยวนี้ เพราะว่าทางอันเพื่อนบ้านเพิ่นก็ต้องการความเจริญเนาะค่ะเนาะ คือว่าเจริญนี่มันก็ การเที่ยวทางสิค่ะ ถนนหนทางก็มันเป็นคอนกรีตไปเลยแล้วก็แล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นน่ะเอ็ดคอนกรีตเพิ่นบ่ยอม ก็มีแค่สองคนค่ะที่ว่าเพิ่นบ่ยอมบ่ยอมเลยล่ะค่ะยืนกระต่ายขาเดียวบ่ได้บ่ได้ นฮอดไปปักกันลักอยู่นำ อันทางของรัฐบาลพิลึกเนาะค่ะเนาะ เอ้ยว่ามันพิลึก เอ้ยก็บ่อันนั้นรู้จักเพิ่นอยู่แต่ว่าเอ้ยบ่สนิทเพิ่นดอกค่ะ อันน่ะเอาไปตลือแม่นบ่คะแต่ว่าดินดอนเฮาเพิ่นมามันก็ต้องมีการถ้อยทีถ้อยอาศัยแม่นบ่คะก็ต้องมีการอัน แบ่งปันถ้าว่าเฮาเป็นดินหน้าทางเนาะค่ะเนาะ ถ้าเอ้ยแล้วมาอันอ้ายเอ้ยแล้วอ้ายเอ้ยตุ๊กตาเนี่ยมายับลักเสาซีเมนต์เข้ามา เพราะว่าเอาตามที่เพิ่นปักหลักไว้แม่นบ่ค่ะ ก็เข้ามาบ่ให้มันมีปัญหาเวลาเพิ่นเท เทดินเทหินเททรายเอ็ดมันจังสะดวก เอ้ยเปลี่ยนชื่อเสาเอ็ดหมดก็เอ้ยก็ เอ็ดไปปีที่แล้วค่ะหมดเรียบร้อย ก็นึกว่าปีนี้เออ ปีนี้ก็สิได้ถนนคอนกรีตหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะบ่ได้ซ้ำค่ะ บัดนี้ก็อีกยาวนานเป็นเอ้ยว่ามัน ยี่สิบกว่าปีขึ้นไปไปบัดนี้เพื่อพัฒนาโครงการพัฒนามาลงดีบ่ดีเพิ่นบ่ลงซ้ำค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วง ช่วงเส้นถนนโตมันบ่ได้แม่นแม่นถนนยาวหลายสิค่ะ แต่ว่าอีกฝั่งนึงทางหลังเฮือนเอ้ยนี่หั่น ได้หมดเลยค่ะเพิ่นเฮอหมดเลยเป็นถนนคอนกรีตหมดเลย เพิ่นกำลังทำอยู่ค่ะตอนนี้ ก็แปลกเนาะค่ะเนาะ แปลกที่ว่าเฮา เฮาบ่ช่วยกันว่างั้นเถอะไปเฮาก็เห็นว่าเห็นแก่ตัวเอ้ยว่าหั่น ก็ต้องใช้คำนี้เลยค่ะ ถือว่าเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวทั้งคู่เนาะค่ะเนาะทั้งสองคนพอดีที่ดินเพราะมันติดกันนำค่ะ ชาวบ้านอันเพื่อนบ้านมันก็ โอ้บ่พอใจขนาดค่ะเว้ากันตรงๆ ผู้เหลือก็อยากได้ให้มันอันฝุ่นเฟินมันวิดไปสิค่ะอันนี้เพิ่นบ่วิดซะมาเป็นถนนดินแดง รถ รถเพิ่นเที่ยวดีเด้อค่ะทางเฮือนเอ้ยนี่ฝุ่นจะละวายเลยค่ะ กาแฟหมดถ้วยแล้วอะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะอัน ความคิดมันคนละอย่างเอ้ยว่าหั่น ความคิดคนละอย่างแต่ว่าอัน บัดโปรเจกต์เพิ่นมาฮอดแล้วเพิ่นบ่ยอมรับ โปรเจกต์นั้นก็หายไปแม่นบ่คะอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เอ้ยว่าหั่น ว่าเป็นอุทาหรณ์ก็เพราะว่าเราต้องไปกับกาลเวลาเนาะค่ะเนาะเรานำมายืนกระต่ายขาเดียวอยู่กับเวลาย้อนยุคนี้ เอ้ยว่ามันก็หมดสมัยแล้วล่ะค่ะสำหรับเอ้ย Tutaphafan นี่ นะอันเป็นรุ่นคุณโสหรือบ่คุณโสก็ มันก็ไปกับกาลเวลาคือกันค่ะ ก็เสียดายค่ะเอ้ย Tutaphafan เสียดายเว้าตรงๆเลยเสียดายที่ว่าเพิ่น เพิ่นก็มาเทก็เลยเลยเลยสะพานมาหน่อยนึงเพิ่นก็หยุดเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่เฮอเพิ่นก็เซา เซาแล้วเพิ่นก็ย้ายอุปกรณ์รถทงรถไถรถโม่รถเตอเนาะค่ะเนาะ ออกไปเป็นถนนสายอื่นก็ไปทางถนนสายทางหลังเอ้ย แล้วก็โครงการที่เพิ่นนั้น ที่ว่าอัน อันโครงการก็คือรัฐอันรัฐบาลว่าเอามาแล้วก็ราษฎรก็เป็นคน เสียเงินภาษีเนาะค่ะเนาะก็โครงการของราษฎรเพราะมาทำให้ราษฎรนั้นมีความสะดวกสบายขึ้นว่างั้นเถอะป่ะ เพิ่นก็ย้ายไปหม้องอื่นแล้วค่ะเพิ่นย้ายไปแล้วเพิ่นว่าคืนมาบ่ได้แล้ว เพิ่นทางอันเพื่อนบ้านมันก็ไปถามมีการเว้าความกันเนี่ยค่ะ เป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารอยู่ แต่ว่าอัน มันได้อัน ย้ายไปแล้วแล้วก็โครงการมันก็ตัดไปเลยสิค่ะมันก็เลยอันบ่มาอีกค่ะก็เลยอัน เป็นถนนดินแดงค่ะหน้าบ้านเอ้ย Tutaphafan นี่ ก็บ่เป็นเตอค่ะ เราก็อยู่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าแต่ว่าเสียดายความเจริญมาฮอด แล้วอัน มากีดขวางกันสิค่ะก็ถือว่า เราบ่ช่วยกันพัฒนาเนาะค่ะเนาะเอ้ยว่านี่ ก็ แล้วแต่เพิ่นค่ะ เพราะว่ามันก็โครงการมันก็โยกย้ายไปแล้วก็ ทุกคนก็ทำใจหมดแล้วค่ะแต่ว่าลางคนมันก็ทำใจยังบ่ได้เพิ่นว่าหั้นบ่น่าเป็นเลยเพิ่นว่าหั้น เพิ่นมาเฮ้อดีๆเพิ่นบ่ยอมรับเนาะค่ะเนาะเพราะมันเป็นสิ่งที่ดีว่าเวลาเราอั่น ขี่รถขี่เรือตอนแลงซี้นี่ค่ะตอนมืดๆค่ำๆมันมีเสาไฟอยู่เนาะค่ะเนาะมันก็ไปมาสะดวกค่ะ แต่ก็คือว่าเนาะค่ะเนาะคนที่เพิ่นขัดขวางเพิ่นเพิ่นบ่ได้มาอยู่จุดนี้ มันก็เลยบ่ได้อั่นบ่ได้สัมผัสจุดนี้ ก็ รอไปค่ะรอไปอัน จักนาปีเหลือเนาะค่ะเนาะอันนี้เอ้ยแฮ่งไซให้ฟังนะจ๊ะเด้อ อะ กาแฟก็หมดแล้วเด้อค่ะเม้าท์มอยก็หมดแล้วบัดนี้ก็ลมพัดเย็นๆอยู่แต่ว่ามันเป็นอากาศอยากร้อน อากาศร้อนๆค่ะเพราะว่ามันสวยแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็น่ะเที่ยงแล้วเด้อค่ะที่เอ้ยเว้านี่ น่ะเที่ยงแล้วเอ้ยก็ไปทำฟันมาอัน เมื่อกี้เนี่ยค่ะฮอดมาฮอดเรือนแล้วก็ก็ต้มกาแฟ แฟนเอ้ยไปรับไปส่งเนาะค่ะ ต้มกาแฟกินจนเอ้ยน่ะไปเฮ็ดกับข้าวให้แฟนเอ้ยกิน อ่ะเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนมีความสุขเนาะค่ะเนาะกับมื้อใหม่วันใหม่นะจ๊ะเด้อ แล้วก็จังพ้อกันคลิปหน้ามากินกาแฟนำกันคู่มื้อคู่มื้อเนาะค่ะเนาะ เอามีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ